สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
วันนี้พี่ไบค์กับน้องบาร์บี้
ไม่ใช่
จะมา
พี่น้อย
พี่น้อยเหรอ นั่นคือพี่น้อยเหรอ <laughs> จะมาอะไรคะ จะมาเรียนรู้แล้วก็ฝึก
ไม่ คือถึง
พูดถึงอะไรคะ
5 ขวบก่อน
อ๋อ พี่ไบค์อายุ5ขวบนะคะ น้องบาร์บี้อายุ3ขวบครึ่งนะคะ ใช่ไหมคะ
แม่
ใช่ครับ
เป็นพี่คนดูแล้วนี่
อ๋อ พี่เป็นตัวแล้วเหรอคะ วันนี้พี่ไบค์จะ ฝึกหรือสอนอะไรคะ เกี่ยวกับ Covid19 วิธีป้องกันยังไงคะ
วิธีป้องกันคือ face shield แล้วก็ ไอเจล
เจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกที่คอ
จอมจวนจอมจวน
ที่คอมีอะไร
ก็คือแมสครับ
ต้องใส่ใช่ไหมคะ
ใช่ เพื่อป้องกันโควิด -19 โควิด -19 เพราะว่ามันเป็นเชื้อโรคบางอย่างอะไรอยู่ข้างนอก ถ้าเราไม่ปิดประตูเชื้อโรคอาจจะเข้าบ้านมาใส่จมูกเรา อาจจะตายได้
ตอนนี้โควิดค่อนข้างรุนแรงยังไม่มีวัคซีนเนาะ
ใช่
แล้วก่อนที่ไบร์ทจะกับบาร์บี้จะออกไปข้างนอก บาร์บี้ต้องเตรียมอะไรบ้าง พี่ไบร์ทต้องเตรียมอะไรบ้าง
ต้องเตรียม face shield หน้ากากอนามัย แล้วก็เจล
อ่ะลองใส่ทีละอย่าง ลองสอนวิธีทำทีละอย่างสิคะ อ๋ออันนี้
อุ๊ย ทำไมไม่ออกอ่ะ
เอาใหม่สิคะ ก็ลองลองใหม่
ต้องบีบนะ
ต้องบีบนะ
โอ้ยบีบมาเต็มเลยอ่ะ
โอเค
มันมาเต็ม เต็ม
ถูให้ดูด้วยนะคะ ต้องฝึกวิธี อือฮึ ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ บาร์บี้ล่ะคะ ทำไง อือหือ โอเค
ขั้นตอนอีก2
โอเค
ขั้นตอนใส่เฟสชิลด์
ครับผม
ขั้นตอนอีก1
ค่ะ
ขั้นตอนอีก3ให้ใส่แมส
ขั้นตอนที่3ใส่แมส อือฮึ จริงๆแล้วมันสามารถสลับขั้นตอนได้เนาะ ต้องใส่แมสก่อนก็ได้ ถ้าเพื่อแล้วแต่คนที่สะดวกเนาะ ใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อือฮึ
4
โอเค
นี่ แล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ไปเลย อุ้ย
แอลกอฮอล์แค่ 75% นะคะ สัมผัสผิวได้เนาะลูกเนาะ เป็นฟู้ดเกรดก็จะดีมาก
กัปตันเอามาให้เพื่อนบิ๊กไบค์อ่ะ
เหนียวเลย อ๋อ กัปตันน่ารักมากเลยอ่ะ โอเคพอแล้วครับลูก บาร์บี้ไม่เอา
โอ้ยมันจะไหล
นี่เป็นฟู้ดเกรดนะคะ แต่ว่าน้องเอาไปสัมผัสปากละ
อ่ะแม่
ครับผม คนละรสเลย
พี่ไบค์ใส่ไปเยอะ
ใส่ไปเยอะ อ่ะ ถูถึงข้อมือ จริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่จะช่วยได้อีกคือต้องล้างมือบ่อยๆ ถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกครับ ล้างมือมีกี่ขั้นตอนคะ
7ขั้นตอน
7ขั้นตอน
7 ขั้นตอน
7 ถูกต้อง ดังนั้นตอนนี้โควิดระบาดรอบ2
5 บวก 1กลายเป็น 7
ค่ะ5 บวก 1กลายเป็น7 5 บวก 2กลายเป็น7
5 บวก 2กลายเป็น 7
ค่ะ ต้องป้องกันอ่ะบาร์บี้คล้องค่ะบาร์บี้ลองคล้องนะคะลองฝึกด้วย
5 บวก 1กลายเป็น 6
ค่ะใช่ค่ะ5 บวก 1กลายเป็น6ถูกต้องลูกอ่ะบาร์บี้เห็นไหมบาร์บี้ก็เป็นน้องที่3 ขวบกว่าก็เริ่มฝึกทำเองได้ถูกไหมคะ
พี่คนโต
บาร์บี้เป็นพี่คนโตก็ได้ค่ะบาร์บี้ก็ฝึกทำเองได้ใช่ไหมคะ อ่ะใช้เจลสิคะลองค่ะ อ่ะลองบาร์บี้ลองบีบเจลใส่มือสิคะแล้วก็ทำวิธีการ เช็ดที่มือเวลาเราต้องไปสัมผัส แกะได้ไหมคะลูก
ได้
เมื่อกี้หนูแกะได้ใช่ไหมเมื่อกี้หนูแกะได้ใช่ไหม อ่ะโอ้นี่ไงตำแหน่งนี้นะคะโอเคนะคะ อ่ะลองแกะใหม่ค่ะ ต้องฝึกใช้นะคะนั่นไง อ่ะบีบใส่มือค่ะบีบพอประมาณพอแล้วค่ะ ถูค่ะโอเคปิดด้วยนะคะ ถูยังไงคะลูก
เหนียวจังเลย
คุณครูสอนถูยังไงคะ
เหนียวจัง
นั่นแหละถูกต้องซอกมือด้วยค่ะเอาถูกหมุนด้วย
แม่เหนียวจัง
ถูกเหนียวนิดนึงเนาะลูกเดี๋ยวมันก็แห้งต้องให้แห้งก่อนนะต้องพยายามให้มันแห้งให้มันผึ่งโดนลมนิดนึงมันก็จะช่วยเราระดับหนึ่ง
เหนียว
อย่างน้อยก็อาจจะไม่ได้ 100% แต่ก็ป้องกันไว้ดีกว่าใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่ โควิดมีตั้งเยอะขึ้น
เยอะขึ้นรุนแรงมากขึ้นใช่ไหมที่ไว้จะสื่อจริงๆแล้วสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเราได้คือออกกำลัง
ใช่ค่ะ กาย
แล้วก็ทาน
อาหารห้าหมู่
ห้าหมู่ผักผลไม้จำเป็นไหมคะ
จำเป็นเจ้าจะเหมือนไดโนเสาร์ครบห้าหมู่
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยไดโนเสาร์
ตัวไดโนเสาร์ตัวใหญ่กินผักผลไม้นานารับประทานอาหาร
จะแข็งแรงดังไดโนเสาร์
ไม่ใช่ไม่ใช่งั้น
เอาเหรอเอาใหม่เจ้าไดโนเสาร์ตัวใหญ่
กินผักผลไม้นานา
ไดโนเสาร์แข็งแรง
หนักหนา รับประทานอาหารห้าหมู่เด็กๆยังแข็งแรงลองตามทำไดโนเสาร์ดูรับประทานอาหารห้าหมู่
จะแข็งแรงดังไดโนเสาร์เอ่ยถูกต้องค่ะยังไง เราต้องช่วยกันรักษาสุขภาพ หมั่นล้างมือบ่อยๆออกกำลังกายสม่ำเสมอรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เราก็สามารถที่จะ เหมือนป้องกันตัวเองสร้างภูมิตัวเองเพื่อสู้กับเชื้อโรคโรคอะไรเอ่ย
โรคอะไร
โค19และโรคอื่นๆได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
สำหรับวันนี้ขอบคุณ มากๆเลยนะคะที่ติดตาม
บิ๊กไบค์กับบาร์บี้
ช่วย
กันล้างมือบ่อยๆใส่เฟซชิลด์ใส่หน้ากากอนามัย
ครับผมถูกต้อง
ขอเวลาบายบายก่อนนะคะ
บ๊ายบายกันนะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์
ให้กับช่อง Big Bye นะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
กดกระดิ่งด้วย
เอากดกระดิ่งด้วยขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์ เก่งมากค่ะ